สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ก่อนอื่นก็ไปดูสรุปเมื่อวานกันนะครับ คู่ VIP การท่าเรือนะครับ ก็ชนะสูงแรกไปนะครับ ยิงกันกระหน่ำนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็เป็นไปตามนี้นะครับ ที่เห็นกันอยู่นี่เนาะก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครสงสัยว่าอย่างคู่ซิต้าขับเนี่ยนาที 68 ยิง 0.5 น้ำ 80 มันได้กำไรไหมหรือยังไงมันคืออะไร จริง ๆ อันนี้คือกำไรนะครับ ถ้ายิงเท่านี้คือไม่กำไรหรอกก็คืนทุนนะครับ ตัวนี้คืนทุนเนาะถ้าเดินเงินตามสูตรนะครับเนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวไปดูผลงานในกลุ่มกันบ้าง ก็เป็นอีกวันที่เขียวสดใสนะครับสำหรับผลงานในกลุ่มเนาะมีแพ้ไป 1 คู่นะครับ คู่หัวค่ำนะยิงแค่ประตูเดียวแล้วแช่นะครับ ที่เหลือก็ชนะสูงแรกซะส่วนใหญ่เนาะมีย้ำหลังอยู่ 5 คู่นะครับ ส่วนวันนี้จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามดูครับสำหรับวันนี้นะครับก็เลือกมาให้ทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันเนาะแล้วก็คู่ VIP นะครับจะเป็นโอมานซูเปอร์คัพนะครับ2ทุ่ม10 นาทีอันโอโรบาเจอกับ AL นาดานะครับ ก็มาดู Head to Head นะครับคู่นี้พบกันมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ 6 ครั้งหลังสุดเนี่ยเสมอซะ3เจ้าบ้านชนะไป1นะครับ แล้วก็ทีมเยือนชนะไป 2 ครั้งนะครับ มีสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปรอลุ้นกันเนาะที่เหลือก็อีก 3 คู่นะครับ เป็น2ทุ่ม40 แล้วก็คู่ดึกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะเข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันในเกมฟุตบอลนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ Line ID ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้กลุ่มฟุตบอลมหาสนุกของเรามี V3 และ V4 เปิดไว้รอนะครับ V3 ใกล้เต็มแล้วนะครับ สมาชิก 1,000 กว่าคนนะครับ การันตีกลุ่มคุณภาพนะครับ แล้วก็ไม่มีเก็บค่าสมาชิกรายวันรายเดือนรายปี ไม่มีบังคับใช้เว็บไซต์ต่างๆ นานาไม่มีนะครับ แลกเปลี่ยนทัศนะความคิดกันล้วนๆเลยนะครับ พูดคุยร่วมสนุกสนานเฮฮากับเพื่อนๆในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับผลงานตัว VIP ของทางช่องนะครับ ผ่านมา 8 วันแล้วนะครับ ก็ชนะสูงแรกไป 5 ครั้งนะครับ ย้ำหลัง 1 ครั้ง ฟรี 1 ครั้ง และตาย 0-0 ไป 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อตาม LINE ID ที่ให้ไว้เมื่อสักครู่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้เช่นเคยครับ สวัสดีครับ